กันบ้างนะครับ กระทรวงทางวิสุขภาพกันบ้างครับอาจารย์ทัศน์ครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ครับผม
ช่วงนี้ไม่มีอะไรฮอตไปกว่าในส่วนของทั้งกัญชาทั้งโควิดทั้งในส่วนของฝีดาษฝีวานอนกันแล้วนะครับ
<laughs> เรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นจุดพีคจุดขายนะครับช่วงนี้นะครับ
แต่อย่างว่าครับกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจริงๆแล้วตำแหน่งหลักๆตำแหน่งหน้าที่หลักๆก็คือพวกหมอ
อืม คุณหมอคุณหมอครับ
อ่าเราต้อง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 พูดกันอย่างนั้น
เข้าใจก่อนอืม
มาในส่วนตำแหน่งต่างๆที่มีการเปิดสอบในส่วนตรงเนี้ย
ครับ ครับ สายสนับสนุน
ก็ อ่าไม่ใช่สายงานหลักของสาธารณสุขอย่างแน่นอนเป็นสายสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับ สนุนครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดรับสมัคร
อืม
สอบวันที่สิบแปดกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมผ่านมาถึงณวันนี้คือวันที่ยี่สิบแปดผ่านมาแล้วสิบวัน
สิบวันแล้วครับ สิบวันแล้ว เหลืออีกประมาณครึ่งเดือนกว่า
ประกาศวันเวลาสถานที่สอบคือวันที่เก้ากันยายนต้องผ่านภาคกกพภายในวันที่สิบห้าสิงหาคมไม่ดูคนอื่นก็เลย
ๆ <chuckles>
ส่วนราชการอื่นๆช่วงหลังๆเปิดสอบมานี่ก็เว้นไปให้สามารถเอาภาคกรภาคกคพในส่วนของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาด้วย
ครับ ครับ อันนี้นั่นเลยนะครับ
อันนี้เอาแต่กพหกสี่
ตัดโชะๆไปเลย
แม่เสียดายนักตำแหน่งที่มีการเปิดสอบนักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งร้อยสามสิบหกอัตรา
ครับ
ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์หกอัตรานักจัดการงานทั่วไปยี่สิบสามอัตรา
อืม
เอ่อเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงานอันนี้ยุทธปวสนะห้าสิบสามอัตราเจ้าพนักงานสาธารณสุขเจ็ดอัตราสาธารณสุขปฏิบัติงานแบบอายุรเวชหนึ่งอัตราธุรการสิบห้าอัตราการเงินการบัญชีหกสิบสามอัตราเจ้าพนักงานพัสดุสามสิบสองอัตราโภชนากรสามอัตรา
อืม ครับ อาจารย์ครับ
ในตำแหน่งที่รับทุกวุฒิมีตำแหน่งอะไรบ้างอาจารย์หนึ่งครับ
หลักๆเลยนะครับ รับทุกวุฒิก็จะเป็นตำแหน่งนักจัดนะครับ เมนเมนเมนหลักนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง เอ่อ นักจัดเป็นหลักนะครับ แล้วก็
นักจัด
พัสดุก็ไม่รับทุกวุฒินะ หลักๆ คือรับที่รับทุกวุฒิก็จะมีนะนักจัดอยู่อันหนึ่งครับ
มีนักจัดส่วนตำแหน่งอื่นก็จะเป็นเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้อง
ครับเฉพาะสาขาครับ
ข้อดีของในส่วนนักวิจัยในส่วนสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือบอกระบุที่ว่างมาเลยว่าว่างที่ไหนบ้างถ้าคุณสอบผ่าน
เจาะจงไปเลยครับ
คุณมีสิทธิ์ได้ลงที่ไหนได้บ้าง
รู้เลยครับ
เพราะฉะนั้นบ้านของตัวเองว่างไหมอ่า
อืม
ก็วัดดวงกัน
ครับ
กับลำดับที่สอบได้ก่อนเรา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
วันถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านเดียวกับผมอย่างเช่นพัทลุงเหมือนนักจัดการงานทั่วไปมีพัทลุงด้วย
ครับ
ก็ต้องลุ้นว่าถ้าคุณสอบได้ ลำดับที่ยี่สิบสาม
อืม
คุณก็ต้องลุ้นยี่สิบสองคนนั้นอย่าเลือกพัทลุง
<chuckles> นะครับ อา ๆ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 
แต่ถ้าคนพัทลุงสอบได้แค่สิบคน
อืม
แล้วเราสอบได้ที่ยี่สิบสามที่สุดท้ายของรอบแรกเนี่ย
อา
ก็คงเหนื่อยหน่อย
<chuckles> เหนื่อยหน่อย
พอพูดถึงนักจัดการงานทั่วไปของกระทรวงสาธารณสุข
มาก่อนสุดก่อน อืม ครับ
เห็นคอมเมนต์มาเลย งานจับฉ่ายมาก
อืม นะ
งานพ่อบ้านแม่บ้าน
อืม
นอกจากพ่อบ้านแม่บ้านเหมือนจะเป็นเอาแค่นี้พอ
<chuckles>
ก็ชื่อว่านักจัดการงานทั่วไป
อานะครับ มันต้อง general นิดหนึ่ง นะครับผม
ว่านักจัดการงานทั่วไปก็ทำทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องนะครับ เป็นเลขาเจ้านายก็ได้อาจารย์ เลิศจะตาย
แต่ก็ ใหญ่อยู่พอสมควร
อา นะ
คือนอกจากหมอ
อืม
นะบุคลากรหลักนอกจากคุณหมอแล้วเนี่ยที่เป็นผอ.รองผอ.อะไรเนี่ย
ระบบทางการแพทย์ครับ ครับ
ในส่วนของข้าราชการโดยทั่วๆไปเนี่ยนักจัดการงานทั่วไปเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีอิทธิพลนะ
อือ อืม
ถามว่าเอามาจากไหนก็เพื่อนผมก็เป็นในส่วนของตำแหน่งนิติกรอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวตามเกาะ
<chuckles> เออ
ก็พูดให้ฟังว่านักจัดการงานทั่วไปนี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ได้เลยนะ ผมไปเจอมากับตัวจังหวัดแพร่เหมือนกันอาจารย์ครับ <chuckles>
นักจัดการงานทั่วไปนะ
อืม ใช่ อาจารย์ Oh my god เภสัชนี่หัวหมุนเลยงงมาก เจ๊แกชี้นิ้วสั่งได้ยิ่ง
เหรอ
ยิ่งกว่าเลขาผอ. ผมยอมใจเลย นี่ผมเจอมากับตัว เลิศมากตำแหน่งนี้ผมชอบ
เหรอ
<chuckles> ใช่ครับ
ไม่มันอยู่ที่บุคลิกของแต่ละคนหรือเปล่า
บุคลิกคน แต่ว่าด้วยความว่า ด้วยความ เพราะว่าแบบ <tsk> เอาน่า นะ เขาอยู่ เขาดูเรื่องสำนักงานเรื่องเอกสารนะครับ
อ่ะเอาเรามาดูครับ
อืม
ตำแหน่งต่างๆมีอะไรที่น่าสนใจเอกสารค่อนข้างจะเยอะมากของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
นะครับคุณสมบัติ เป็นไปตามท้ายประกาศในส่วนคุณสมบัติทั่วๆไปก็เหมือน
ครับ อาเหมือนกันทั่ว
ข้าราชการพลเรือน
ๆไปครับ
นะครับอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี พระกกพที่ต้องผ่านมาก่อนภายในวันที่สิบห้านะครับ
อืม
สิบห้าสิงหา
ครับ
มีการรับสมัครอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วสิบแปดถึงสิบห้าสิงหาคมค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร
พูดไปแล้วครับ ยาวมาก ยาวมากครับ อืม
อะไรที่หวือหวาเยอะนะของสาธารณสุขนี่นะ
น่ารักทุกอันเลยอาจารย์
เอา เอ่อเงื่อนไขการสมัครสอบนี่ก็ขอดูผ่านผ่านไปนะครับประกาศรายชื่อ
วันที่
ระเบียบจะ
เก้า ไหมครับ?
ประกาศรายชื่อวันที่สิบเก้าสิงหา
อืม
วันเวลาสถานที่สอบนี้เก้า
เก้ากันยาครับ
กันยา ประกาศให้ทำใจวันที่สิบเก้าสิงหาก่อนว่าเรามีชื่อนะ
<chuckles> ใช่ ๆ
แล้ววันที่วันที่เก้ากันยา
อืม
ประกาศสถานที่สอบ
ครับ
นะฮะประกาศสถานที่สอบ เนื้อหา ก็จะมีในส่วนของ ภาคขอสองร้อยคะแนนภาคคอก็หนึ่งร้อยคะแนนอันนี้ก็เป็นปกติทั่วๆไป
อืม ทั่วไปครับ
นะครับขออนุญาตไล่ไปยาวๆนะ อย่างอื่นผมก็อนุญาตไปผ่านๆนะครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นเนื้อเนื้อหา ที่เราอ่านเอง
ได้อยู่แล้ว
ในเรื่องของคุณสมบัติทั่วๆไปไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็จะไม่พูดถึงนะครับ
ครับ
นักวิชาการสาธารณสุขรับหนึ่งร้อยสามสิบหกอัตรา
อืม
จบสาขาเดียวครับคือสาขาสาธารณสุข
สาธารณสุข อืม
บอกมาเลยว่า บรรจุครั้งแรกเนี่ย
อยู่ที่ไหนบ้าง
ลงที่ไหนบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่ก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับ
อืม
โรงพยาบาลสุขภาพตำบลอ๋อนี่มีด้วยเนี่ยอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งพูดถึงสาธารณสุขแพร่เนี่ย
<chuckles> แม่จาน เอาเราผ่านไปเถอะ
นะครับ
ครับ
มีแต่ละที่ก็มีหนึ่งอัตรานะครับ
อาหนึ่งอัตรา
อ่าก็ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมเกือบทุกจังหวัด
ทุกจังหวัด ทุกจังหวัดครับผม
ถ้าใครมีวุฒิสาธารณสุขก็
อืม
สมัครได้
สมัครได้นะ
และผมก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าว่างเยอะไหมเดี๋ยวอาจารย์หนึ่ง เอาสถิติมาให้กับพวกเราพูดคุยกันนะครับอันนี้ผมให้เห็นภาพรวมก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่สมัครหรือใครสมัครสอบแล้วบ้างครับ
เออๆตำแหน่งนี้แห่สุดฤทธิ์ อืม มีไหมครับมีไหม?
มันผ่านมาสิบวันแล้วนะครับอ่าอันนี้ดูเร็วๆนะครับ
อืม
อันนี้พวกเราดูได้ตามประกาศสอบนะครับ ก็ ทุกจังหวัดนะ
ทุกจังหวัด
ลักษณะปฏิบัติงาน ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจก็เยอะแยะนะครับในส่วนของสาธารณสุขเพราะผมก็ไม่เคยติวนะศึกษาค้นคว้าวิจงวิจัยเกี่ยวกับงานสาธารณสุข
อืม
ดำเนินงานรวบรวมเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข
ใช่
มันก็ตบท้ายด้วยสาธารณสุขกันนะครับ
การจำ การจำแนกสถานพยาบาล
อ่ะ
อะไรพวกนี้สารพัดนะครับ อืม
มันใครจบสาธารณสุขก็คงเข้าใจแหละ
อืม
นะครับจบปริญญาตรีด้านสาธารณสุขศาสตร์ซึ่งอาจารย์หนึ่งก็
สาธาจบเยอะ
หลายคนที่จบสาธารณสุขศาสตร์ก็มาติวปชอยู่นะครับ
ใช่
เนื้อหาในการสอบสองร้อยคะแนนผมบอกตรงๆฮะที่ผมอ่านอ่านเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ
อืม ก็จะเป็น
พื้นฐานด้านสาธารณสุขอนามัยชุมชนความรู้ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศคุ้มครองผู้บริโภคประชากรศาสตร์เศรษฐศาสตร์
ก็จะเป็นวิชาเด็กปี สอง ปี สาม
ของของของคนที่เรียนสาขาสาธารณสุขใช่ไหมครับ
สองสาธา ครับใช่หลัก ๆ นะครับ
อ่ะ อันนี้คือเนื้อหาโดยรวมที่ใช้ในการสอบ
อืม
ตำแหน่งนี้นะครับถ้าผมถนัดอย่างเดียวก็พรบแผ่นดินนะ
<chuckles>
เอาบ้านเมืองที่ดีด้วย อ่าประมวลจริยธรรมด้วยข้าราชการพลเรือนด้วยนะครับอ่า ทั้งสามเรื่องนี้ผมติวแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยอาจารย์หนึ่งติวได้ไหม
โอ๊ย จิ๋วได้แต่เศรษฐศาสตร์ เรียนเศรษฐศาสตร์มา
อาจารย์หนึ่งก็บอกติวได้เศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้สถาบันไม่ได้เปิดติวนะครับเอาข้อมูลมาให้กับพวกเราหนึ่งร้อยสามสิบหกอัตรา
อืม
ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งหลักแหละ
หลักเหมือนกันครับ
นะครับ ที่ไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่พยาบาลเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่คงใช้เยอะพอสมควรในด้านสาธารณสุขนะครับ
อือๆ เยอะมากเยอะมาก ปกติจะสอบพนักงานราชการเสียเยอะตำแหน่งนี้นะครับ
ต่อไป ในส่วนนักวิชาการคอมพิวเตอร์ มีอยู่ด้วยกันหกอัตรา ก็อยู่ที่ ส่วนกลางสี่อัตรากองยุทธศาสตร์หนึ่งอัตราแล้วไปอยู่ที่สระบุรีหนึ่งอัตรานี่คือคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ามาในส่วนของตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป
นักจัดครับทุกคนครับ นัก
ยี่สิบสาม อัตรา อ๋อนี่ไงอาจารย์หนึ่ง แม่บ้านไงที่จังหวัดแพร่อีกแล้วเนี่ย
ที่สูงเม่นเหรอครับ
แล้วมัน เอ่ออยู่สูงเม่น
อ๋อ <chuckles>
ที่เดียวกันไหม
นะ โอ้ คนละที่กัน บอกอำเภอไม่ได้
คนละที่นะ
เดี๋ยวเขารู้อาจารย์นะครับไม่ได้
เอาไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับผม เราต้องเป็นความลับ
อ่าก็อยู่มีมีทั้งแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตร
นะครับ
พิจิตรนี่มีหลายที่นะพิจิตรพิจิตรพิจิตร
หลายที่ครับ อืม
พิจิตรพิจิตรทำไมว่างเยอะจังหลายโรงพยาบาลนะ
ครับ
วัดหลักๆประจำอยู่โรงพยาบาลต่างๆนะครับโรงพยาบาลนี่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เป็นนิติบุคคล
ใช่
การดำเนินการต่างๆต้องผ่านสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะครับโรงพยาบาลเองจะไปฟ้องคดีเองก็ไม่ได้นะต้องได้รับมอบอำนาจมาจากกระทรวง
อืม Yes ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะนะเพราะฉะนั้นเพื่อนผมเนี่ย
ไม่ปกครอง
ไปฟ้องร้องส่วนใหญ่ตำแหน่งเหมือนตำแหน่งนิติกรตำแหน่งอะไรเนี่ยตำแหน่งนิติกรนี่ค่อนข้างเหนื่อยอันนี้เปิดเปิดไหมมีไหมตำแหน่งนิติกร
ไม่มีเปิดรอบนี้ครับอาจารย์ครับ
ไม่มีเปิดนะ
ส่วนใหญ่จะสอบเป็นพนักงานรัฐราชการเสียมากกว่าของโรงบาลนะ
อ่า
อืม
พนักงานราชการค่อนข้างเยอะ
เยอะ
เหมือนตำแหน่งนิติกรเนี่ยเรื่องฟ้องร้องเรียนกันเนี่ยเยอะแยะมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของค่ารักษาพยาบาล
เยอะไปหมดเลย พยาบาล อืม
นะครับโดยหลักนะครับตามรัฐธรรมนูญให้สิทธิพื้นฐานทุกคนมีสิทธิ์ได้รับรักษาพยาบาลนะครับ
ใช่ครับ
แต่พอรักษาแล้วบางคนก็ไปโดยเฉพาะตามโรงพยาบาลที่มีต่างชาตินี่ก็เยอะนะ
อืม อืม มันจะอัปขึ้นไป
รักรักษาเสร็จก็ไปเลย
ใช่ครับ
ยึดพาสปอร์ตทิ้งไว้ก็ไม่ไหวนะครับ
ยึด ไม่ไหวนะครับ
มัน <laughs> ในค่ารักษาพยาบาลนะครับ
ก็ต้องมีประเด็น อืม
แล้วก็มีในส่วนของการก่อสร้างก่อสร้างนี่ก็งานเยอะพอสมควรอันนี้พวกตำแหน่งนิติกรนะ
งานเยอะนะครับ ครับ อืม
อันนี้ก็พูดคร่าวๆให้ให้ดูนะครับก็รับทุกวุฒินะครับเนื้อหาในการสอบของตำแหน่งนักจัดการงานท
เยอะพอสมคั่วรนะครับ
วไป นะครับก็มีการวิเคราะห์วางแผนประสานงานการจัดการองค์กรระเบียบการเงินการคลังนะครับจัดซื้อจัดจ้างแผ่นดินบ้านเมืองที่ดีสารบัญข้อมูลข่าวสารความลับมาตรฐานจริยธรรมรถราชการเกี่ยวกับบำบำรุงรถมีคอมพิวเตอร์ข้อมูลส่วนบุคคลข้าราชการพลเรือนวิสัยทัศน์พันธกิจเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม อืม ใช่นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นมีอยู่หลายตำแหน่งแต่สิ่งที่จะมาพูดโฟกัสสำหรับในส่วนตรงนี้ที่จะมาพูดกับพวกเราก็น่าจะเป็นในส่วนของนักจัดการงานทั่วไป
อืม ใช่ครับอาจารย์ครับ
เป็นหลัก
เป็นหลักครับ
อ่ะ อาจารย์หนึ่งครับ
ครับผมครับ
มาพูดคุยกับน้องๆในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็อย่างที่ อ่า บอกน้องๆไปนะครับ ในส่วนของตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่ง สารพัดนึกแล้วกันนะครับ เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึกเนาะคิดอะไรไม่ไม่ออกบอก บอกนักจัดนะครับ แต่ว่าในส่วนของโรงพยาบาลเองนะครับ หรือว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับเขาก็จะชอบบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตำแหน่งนักนักจัดหรอกที่เปรียบเสมือนเป็นเป็นพ่อบ้านและแม่แม่แม่บ้านแม้ว่าตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเองนะครับ บางคนบอกว่าหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าหนูเป็นตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขหรือว่าหนูหนูเป็นตำแหน่งเลขานุการธุรการหรือนักจัดกันแน่เนาะประเด็นสำคัญทุกคนครับในส่วนของตำแหน่งนักจัดการงานทั่วทั่วไปเนื่องจากว่าในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรวมถึงโรงพยาบาลต่างๆครับโดยเมนของงานนะครับจะต้องมีตำตำแหน่งนี้อยู่ทุกโรงพยาบาลอย่างน้อย หนึ่งสอง ตำแหน่งที่เป็นข้าราชการนะครับแล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็น พอพนักงานกระทรวงสาธารณสุขบ้างนะครับเป็นพนักงานราชการเป็นลูกจ้างบ้างนะครับที่เราจะมาขออนุญาตพูดถึงสถิติทุกคนครับสแตทกันว่าในส่วนของตำแหน่งนักจัดนะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมามันมีการเปิดสอบมาแล้วกี่ครั้งสถิติในการบรรจุนะครับมันมีความลื่นไหลมากน้อยหรือไม่อย่างไรนะครับทุกท่านครับเรามาดูกันนิดนึงเนาะในส่วนของตำแหน่งนักจัดนะครับพี่น้องครับอ่านักจัดนะครับในส่วนของตำแหน่งนักจัดเนาะมีการเปิดสอบไปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะในตอนปี หกหนึ่ง นะครับผมมันยังมีการรับเนี่ยนะครับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยรับไม่กี่วุฒินะพี่งงมากครับตอนปี หกหนึ่งอ่ะ นักจัดรับวุฒินิติทุกคน นะรับวุฒินิติครับรับวุฒิรัฐศาสตร์นะครับรับวุฒิรปส แล้วก็รับวุฒิบริหาร นะครับในยุคของปี หกหนึ่ง นะครับผมในการประกาศรับตอนปี หกหนึ่ง นะครับ ประกาศรับนะครับบรรจุครั้งแรก สิบสี่ อัตราทุกท่านครับ สิบสี่ อัตรานะครับมีผู้สมัครสอบในครั้งนั้นครับจำนวน สองพันห้าสิบเก้า คนนะครับใน สองพันห้าสิบเก้า คนนะครับได้มีการประกาศขึ้นบัญชีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกหนึ่ง เนาะมีคนสอบผ่านครับแล้วก็มีการขึ้นบัญชีไว้ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบหก คนนะครับและพริบตาเดียวพุทโธธัมโมสังโฆไม่ไม่นานนัก หกร้อยเก้าสิบหก คนก็ รวดเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีการบรรจุอยู่ที่สำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดบ้างละนะครับที่โรงพยาบาลบ้างละรวมถึงกรมอื่นๆในกระทรวงสาธารณสุขในยุคนั้นนะครับก็ได้มีการขอใช้ตำแหน่ง นักจัดนะครับในในในยุคนั้นนะครับสองปีเนี่ยนะครับก็ บัญชีมาลายหายไปเรื่องหมดบัญชีเลยนะครับในยุคนั้นนะครับต่อมามีการสอบครั้งที่สองนะครับในปี หกสาม ทุกคนครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรับทุกวุฒิละเปลี่ยนละนะครับจากรับนิติรัฐศาสตร์รปสเปลี่ยนไปรับทุกวุฒินะครับ ในรับทุกวุฒิในปี หกสาม นะครับผมตอนปลายปีคือพฤศจิกาหกสาม เปิดรับสมัครนะครับแล้วก็สอบเมื่อตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกนะครับในรอบนั้นพี่งงมากเลยครับมี ผู้สมัครสอบน้อยมากทุกคนครับ มีผู้สมัครสอบเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ด้วยเหตุผลที่ว่าประกาศรับสมัครรอบแรกแค่ หนึ่ง อัตราในการบรรจุคนถึงสมัครน้อยมากนะครับ แล้วก็ใน สี่ร้อยห้าสิบเก้า มีผู้สอบผ่านทั้งหมด สิบหก คนนะครับ ขึ้นบัญชีไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า น้องๆอาจสงสัยว่าทำไมพี่หนึ่งครับ รับสมัครปี หกสาม ทำไมถึงขึ้นบัญชีปี หกห้า ครับ เนื่องจากว่าเลื่อนสอบมาปีกว่าเพราะโควิดนะครับ แล้วก็ได้มีการบรรจุรอบเดียวนะครับ หมดเลยนะ สิบหก คนนะ นะ ฉะนั้นครับในช่วงของปี หกห้า นะครับ ตอนต้นปีก็เพิ่งได้มีการประกาศนะครับ เรียกบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะครับ หมดบัญชี จึงเป็นเหตุให้มีการเปิดรับสมัครนะครับ ตำแหน่งนักจัดของสปสาธารณสุขในช่วงนะครับ กลางปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าหมดหมดบัญชีแล้วก่อนหน้านี้เองครับ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการขอใช้บัญชีนักจัดจากกรมต่างๆ แล้วก็ขอใช้บัญชีจากกระทรวงการคลังอยู่ด้วยช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอได้กรอบอัตรากำลังมานะครับ แผนตอนเดือนเมษายนก็ได้มีการเปิดสอบนะครับ ในส่วนของตำแหน่งนักจัด แล้วก็ตำแหน่งข้าราชการในส่วนของสปนะครับ เป็นจำนวนหลายร้อย หลายร้อยอัตราในส่วนของสิบกว่าตำแหน่งนะครับอืมฉะนั้นนะครับถามว่าโอกาสในการบรรจุแต่งตั้งค่อนข้างจะลื่นไหลหรือไม่ ผมมองว่าตำแหน่งนักจัดหลายท่านบอกอาจจะบอกว่ามันงานเหนื่อยบ้างละงานจับฉ่ายบ้างละทุกคนครับณปัจจุบันนี้ทุกคนครับมีงานไว้ก่อนดีกว่า ดีกว่าตกงานนะพี่พูดอย่างนี้ก่อนนะอีกอันนึงทุกคนครับหลายท่านอาจจะมีความสุขกับการงานด้านเลขานุการงานติดต่อประสานงานงานด้านโครงการนะครับหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงงานเป็นเลขานุการเจ้านายงานรับเจ้านายก็ว่ากันไปเนาะโดยเฉพาะอะไรครับมีหลายคนบอกว่าอะไรนะ ตำแหน่งนักจัดนะครับบรรจุในโรงพยาบาลนะถ้ากรณีจังหวัดนั้นเป็นจังหวัดใหญ่นิดนึงเป็นจังหวัดที่มีสนามบินหนูก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับอ่ะรับเจ้ารับเจ้านายเยอะโน่นนี่นั่นอ่ะอย่างพี่เวลาไปราชการนะครับที่ต้องไปที่โรงโรงพยาบาลแน่นอนครับก็จะมีน้องๆพี่ๆน้องๆตำแหน่งนักจงนักจัดต้องมารอรับที่สนามบินโน่นนี่นั่นเป็นเรื่องปกติใช่ไหมอ่ะมันก็ถือว่าหนุกหนานไปอีกแบบนึงนะครับฉะนั้นแล้วเนาะในส่วนของตำแหน่งนักจัดนะครับถ้ามองจากตัวเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะมีการสอบหลายวิชาก็ก็จริงนะแต่ผมผมมองว่าเป็นวิชาที่ไม่ยากนะครับทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้นะแล้วก็มีโอกาสเรียกเนี่ยค่อนข้างเยอะอัตราบรรจุครั้งแรกยี่สิบสามผมก็เชื่อว่าบรรจุเกินยี่สิบสามอัตราผมมองอย่างนี้ทุกคนครับแม้ว่าจะขึ้นบัญชีไว้สองร้อยคนนะสมมุตินะครับผมก็มองว่าสองร้อยคนก็เรียกหมดบัญชีอยู่ดี นะอื นะครับ เอาล่ะน้องๆมีอะไรสงสัยซักถามสำหรับตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปของสปสาธารณสุขไหมครับ มีหรือเปล่าเรียนเชิญครับ น้องบอกว่าใครลงติวนักจัดนี้คุ้มนะคะ ได้เรียนเยอะหลายวิชาใช่ครับ จัดซื้อจัดจ้างก็เรียนนะ ระเบียบความลงความลับกพห้าหนึ่งบ้านเมืองที่ดีนะครับ ติดต่อประสานงานแผนงานโครงการเรื่องของ สวอต เรื่องของ Pastel Analysis เรียนหมดทุกสิ่งอย่างเนาะ อะไรที่ตำแหน่ง นักวิเคราะห์หรือนักทรัพย์สอบเนาะ นักจัดก็สอบด้วยนะ อันไหนที่นักวิชาการเงินและบัญชีใช้ใช้สอบ อ่ะ นักจัดก็สอบด้วยเนาะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับ สำหรับในตำแหน่งนี้และวิชาที่สอบที่ค่อนข้างมีเยอะพอสมควร ทุกท่านไม่ต้องเป็นกังวลครับ เยอะแค่ไหนทุกอย่างจะทำให้ง่ายอย่างแน่นอนครับ ข้อสอบช้อย หนึ่งร้อย ข้อสบายๆนะครับ เอาล่ะ มีอะไรสงสัยซักถามอีกไหมครับ มีไหมเอ่ย เรียนเชิญอาจารย์ครับ สวัสดีคุณไม้ด้วยนะครับ น้องไม้นะ <laughs> สวัสดีน้องไม้ด้วยนะครับ
สำหรับในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม
ในส่วนของสถาบันเองก็เปิดติว
ครับ
ติวในส่วนของ ตำแหน่งนักจัดการงาน
อืม
ทั่วไปนะครับ สิทธิ์ใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย สิทธิ์เก่า หนึ่งพันห้าร้อย สมาชิก พี เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ซึ่งจะเริ่มติวกันในวันอาทิตย์ที่ เจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป
ที่เจ็ด ใช่ครับ อืม
นะครับ ในส่วนของ นักจัดการงานทั่วไปก็ชื่อตามนักจัด
ครับ
แล้วถามว่ามันยุ่งวุ่นวายขนาดไหนในส่วนของ อยู่ทำงานที่กระทรวงนี้ก็ดูจากเนื้อหาในการสอบ ก็ต้องการให้คุณรู้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องนะครับ
มันจำก็เกือบทุกเรื่องอ่ะ
ครับ
จัดงานงานทั่วไป
อืม ชื่อก็บอก
นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเองที่มีประสบการณ์อยู่ก็มีการ เล่าข่าวกันมา
อ่า ครับ
เมื่อกี้นะครับ ในเวลาไลฟ์สดอยู่นะตรงนี้
ครับผม
แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเมื่อโอกาสมันมา
อืม ต้องคว้าไว้ก่อนนะครับ
นะ โอกาสมันมา จะหนักจะเบาจะเหนื่อยจะยากอย่างไรก็แล้วแต่ในเมื่องานมันหายาก
อืม
สิ่งที่เราทำได้ในณเวลานี้ก็คือก็ต้องสอบอ่ะ
ใช่ครับ
มันเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ให้กับตัวเอง อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดิน เนื้อหาข้อสอบอัตนัย
ครับ
ต่อให้มันสมัครคนเดียวรับคนเดียว ถ้าเราตั้งใจจริงๆ ก็ตั้งเป้าครับ หนึ่งคนคนนั้นก็ต้องคือเรา
เราใช่ครับ
ถ้าไปตั้งบอกว่า สอบเพื่อได้ลำดับร้อยเนี่ยอันนี้ก็เหนื่อยท้อแท้ไม่รู้จะไปสอบทำไม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งเป้าให้สูง หล่นลงมาจะเจ็บจะอะไรก็ผมคิดว่า
อืม
มันไม่เสียหายกับความรู้ที่เราทุ่มเทเพื่อสอบสนามนี้แล้วเราเกิดพลาดแต่ผมว่าองค์ความรู้ต่างๆเรายังไปใช้สอบในหลายๆสนามได้
ไม่เสียหาย ครับ ได้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเต็มที่กับทุกครั้งที่สอบ
อืม
เมื่อเราสมัครสอบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
สถาบันอาจารย์ทัดปฐมพลเองติวเพื่อที่หนึ่งวันทุกตำแหน่งทุกครั้งที่เวลามีการเปิดติว
อืม
ถ้า ติวแล้วก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
สำเร็จ
นักทรัพยากรบุคคลสำนักงานปปส.ที่ผ่านมา ผ่านแก้หกคนตามประกาศสอบ
อืม
ลูกศิษย์ก็สอบได้สามคน
สามคน อืม
วันสามคนตรงนี้ถามว่าอาจารย์ต้องติวสัมภาษณ์ไหม
ใช่ ก็ต้องติวครับ
ก็ติวเดี๋ยวก็ต้องพูดคุยเพราะสามคนตรงนี้เรายังไม่ต้องการได้สี่ห้าหก
เราต้องการได้ที่หนึ่งครับ
เราต้องการหนึ่งสองสาม
แน่นอนครับ
วัน นักทรัพยากรบุคคลปปส
อืม
ผ่านแก้หกคนบรรจุแน่นอนทั้งหกคน
อืม
คาดว่าคงไม่ตกสัมภาษณ์ คงไม่ถามถึงในส่วนของ
ใช่
กัญชงกัญชาอะไรมากมาย นะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่อยากให้พวกเราเห็นว่าเออสถาบันเองก็มีความตั้งใจ อยากจะติวกับพวกเราเนี่ยให้มันตรงจุดออกสอบไม่ว่าจะตำแหน่งไหนที่เวลามีการเปิดติวก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจกันทุกคอร์ส
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
พวกเราก็เหมือนกันครับ เรามาอยู่นะตรงนี้หลายคนที่กำลังสมัครสอบก็แน่นอนครับว่าไม่รู้สมัครสอบสนามไหนมันจะโดน
อืม ใช่
บางคนอาจจะท้อบางคนอาจจะเหนื่อย ในส่วนตรงนี้แต่ผมเชื่อว่าทุกคน ไม่มี เขาเรียกอะไรอะ ความพยายามยังไงเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องประสบความสำเร็จ
ใช่
มันต้องประสบความสำเร็จสนามแรกไม่ได้สนามสองไม่ได้สนามสามไม่ได้ สนามสี่อาจจะเป็นของเรา
ใช่ครับ เห็นด้วยครับ
พอสนามสี่เราสอบได้ปุ๊บไอ้สนามอื่นๆที่เราขึ้นบัญชีไว้ก็จะประดังมาเมื่อดวงมันเปิด
อืม โอกาสมันมานะครับ
วันสถาบันเปิดติวลูกศิษย์หลายๆคนเองก็ไม่ใช่ว่าบางครั้งเนี่ย ไม่ใช่สมัครสอบติวครั้งแรกแล้วจะผ่าน
อืม
หลายคนก็มาสมัครใหม่ติวกันใหม่หลายครั้งก็มี
ก็มี ครับ
แต่ก็มีจำนวนเยอะที่สมัครติวครั้งแรกผ่านเลย
ผ่านเลยรอบแรก
ถ้าใครเคยเห็นเวลาผมลงโปรโมทหน้าเพจเนี่ย
ครับ
น้ำตาไหลนองกันทั้งนั้นเพราะมันเหนื่อยฮะ เมื่อเรามีการสอบแข่งขัน มันไม่ใช่แข่งกับตัวเองฮะ
อืม อืม
แข่งกับคนอื่น
ใช่
เหนื่อย แต่พอเมื่อมีการประกาศแล้วมีรายชื่อเรา ผมก็เชื่อว่ามันหายเหนื่อย แล้วมันจะหายเหนื่อยแบบปิดทิ้งทิ้งหรือไม่เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราบรรจุ
ใช่ครับ
ส่วนเมื่อได้ทำงานแล้วเนี่ย มันจะถูกใจโดนใจของเราหรือไม่เนี่ย เรายังมีทางเลือกแล้วทีเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
เมื่อทำไป นักจัดการงานทั่วไปกระทรวงสาธารณสุขทำไปทำมาเหนื่อยจะตาย ไม่โดน เกลียดที่สุดกับการนั่งประชุม เกลียดที่สุดกับการมาเฮาแฟ้มให้เขาเซ็น เกลียดที่สุดที่ตามงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ตอนนี้เรามีงาน
อืม
ทนสักนิด องค์ความรู้เรามีแล้ว
อืม
ถ้าเราบอกว่าเบื่อเหนื่อย ก็สอบที่อื่นอีก
ใช่ครับ อย่างน้อยก็มีนี่ไว้แล้วนะครับ
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาพูดนะตรงนี้นะครับ ก็เพื่อมาแนะนำ
ใช่ครับอาจารย์
ในส่วนของตำแหน่งที่มีการเปิดสอบ
เปิดสอบอยู่ ณปัจจุบันนะครับ
นะครับ ก็อยู่ที่พวกเราจะสนใจหรือไม่เป็นข้อมูลองค์ประกอบอย่างหนึ่ง
ใช่ ครับ
ดีกว่าที่จะอ่านเองแล้วโดยไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ย
จุดตรงไหนสำคัญ
มันเปิดสอบรับสมัครแค่นี้โอกาสจะมากจะน้อยแค่ไหนแล้ว
อืม น้อยยังไงครับ
เนื้อหามันเป็นอย่างไร ลักษณะงานมันเป็นอย่างไร วันนี้ผมกับอาจารย์หนึ่งก็เอามาพูดคุยกับพวกเรา
ครับ
นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะติวก็สมัครกันได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ก็ได้เวลาสมควรนะอาจารย์หนึ่งนะมาพูดคุยกับพวกเราสนใจสมัครติว
ครับครับผม
ก็สมัครกันได้ตามที่บอกไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมกับอาจารย์หนึ่งก็ขอกราบลากับพวกเราไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ